ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการเข้าสู่การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ หนึ่ง สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิตติมา ก้งโง้ย ครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดโคกสลุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต สอง ประวัติส่วนตัว ชื่อนางสาวจิตติมา ก้งโง้ย ชื่อเล่นบลู อายุ ยี่สิบหก ปี เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ภูมิลำเนา อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ ความสามารถพิเศษ การใช้โปรแกรมการทำงานคอมพิวเตอร์เบื้องต้น รำไทย ตกแต่งผ้าในงานพิธี ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา จบการศึกษาจากโรงเรียนบ้านบกเก้าห้อง จังหวัดกระบี่ เกรดเฉลี่ยสะสม สี่จุดศูนย์ศูนย์ ระดับชั้นมัธยมศึกษา จบการศึกษาจากโรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์ จังหวัดกระบี่ เกรดเฉลี่ยสะสม สองจุดเจ็ดเก้า ระดับปริญญาตรี จบการศึกษาคณะครุศาสตร์เอกคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต เกรดเฉลี่ยสะสม สามจุดหนึ่งเก้า ประวัติการสอน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ โรงเรียนอนุบาลอ่าวลึก จังหวัดกระบี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านห้วยปริศนา จังหวัดกระบี่ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์ค่ายนารายณ์ศึกษา จังหวัดลพบุรี ตำแหน่งครูอัตราจ้าง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนวัดโคกสลุง จังหวัดลพบุรี ตำแหน่งครูผู้ช่วย ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย งานสอน รับผิดชอบสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ วิชาคณิตศาสตร์ ประถมศึกษาปีที่ ห้า วิชาคณิตศาสตร์ ประถมศึกษาปีที่ หก วิชาคณิตศาสตร์ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ประถมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง กิจกรรมแนะแนว ประถมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง กิจกรรมอื่นๆ ชุมนุมและลูกเสือ งานที่ได้รับมอบหมายนอกเหนือจากงานสอน รับหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุ โครงการต่างๆ อาทิเช่น โครงการพัสดุ โครงการห้องสมุดมีชีวิต โครงการแผนพัฒนาโรงเรียนประชารัฐ และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน เช่น การพูดจาไพเราะ และการเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา โดยการกระทำแต่ความดี ยึดหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อเป็นต้นแบบที่ดีให้กับนักเรียน สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการพัฒนาตนจนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษา ว่าเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้านำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกในการสอนนักเรียน พบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว บนเงื่อนไขของความรู้คู่คุณธรรม นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้ารักและเมตตาศิษย์ อบรม สั่งสอน ฝึกฝนสร้างเสริมความรู้ ทักษะและนิสัยที่ถูกต้องดีงาม ให้เกิดแก่ศิษย์อย่างเต็มความสามารถ และประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แสดงเจตคติที่ดีกับวิชาชีพครู ไม่กระทำตนให้วิชาชีพครูเสียหาย ปฏิบัติตนเป็นครูที่ดี มีความรู้ความสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับศิษย์ได้เป็นอย่างดี องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนจะต้องอาศัยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย กระบวนการเรียนรู้ที่จำเป็นสำหรับผู้เรียน อาทิ กระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ เรียนรู้จากประสบการณ์จริง กระบวนการปฏิบัติ การลงมือทำจริง สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดสภาพห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยเน้นหลักของความสะอาด มีความปลอดภัย มีอุปกรณ์ไว้สำหรับทำความสะอาดห้องเรียนในช่วงที่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีการจัดที่นั่งแบบเว้นระยะห่าง มีการจัดทำบอร์ดความรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการ การอบรมออนไลน์ การประชุมและแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิชาชีพ เพื่อทำการพัฒนาปรับปรุงแก้ไข การทำงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงาน โดยจะมีเป้าหมายในการทำงานอย่างเดียวกัน มีการประสานงาน วางแผนการดำเนินงานร่วมกัน เมื่อมีการตัดสินใจอะไรสำคัญ ที่มีผลกระทบต่อเป้าหมายโดยรวม ก็จะมีการลงมติตัดสินใจร่วมกัน ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มใจ เต็มความสามารถในทุกๆงานที่ได้รับมอบหมาย โดยงานที่ข้าพเจ้าได้รับหน้าที่คือ เจ้าหน้าที่พัสดุ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี การสอนและการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการสอนให้แก่ตนเอง และยังเป็นการให้ผู้เรียนสามารถเกิดการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น พร้อมทั้งก้าวทันเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปในทุกๆด้าน เกียรติบัตร ภาพกิจกรรมความภาคภูมิใจ ผู้รับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติงานและการปฏิบัติตนอย่างมีประสิทธิภาพ ที่เกิดจากความมุ่งมั่นทุ่มเทพัฒนางาน จะช่วยส่งผลให้เป็นประจักษ์แก่คณะกรรมการทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน ให้คำแนะนำด้วยไมตรีจิตอันดียิ่ง ผู้รับการประเมินขอน้อมรับคำแนะนำ และน้อมนำไปปฏิบัติเพื่อพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้ทางราชการและผู้เรียนซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ